เฮ้ยเดี๋ยวผมครบให้
มาเลยมาเลยมาจิ้มกับพี่เลยมาจิ้มกับพี่เลย
ดาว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 
สวยสวยมาดิ
มันจะลากคิวผมเนี่ยต้องรีบเอาตัวเนี้ยพี่ข้างในเนี่ย
จะดาวจะดาว
พี่มี
จะดาวจะดาว
ในวอตัวเดียวในวอ
ดาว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 
ไอวอ
หลังดาว
สวยสวยจุบโยจุบโยจุบโย
นี่ตัวเดียว
มันไม่รู้
Battle
ไอ้โดฟัง
ใครเป็นใคร
Royale.
โดให้พี่นี่โดดเลย
Bertempur dengan gaya.
พี่น็อตโดดเลยพอพี่น็อตนำพอพี่น็อตต้องดูอยู่แล้วว่าโยกทางไหนอ่ะ
กดแยกไปเลยกดแยกไปเลยเดี๋ยวพี่บอก
ไม่ให้พี่โดดไปเลยเหรอไม่ให้พี่โดดจะดีกว่ามั้ง สายไม่มีเอ้ยหูเฮียซ่องตีโอ้โห
โหไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ซ้ายเยอะเลยซ้ายเยอะเลยขวา
หูเฮียให้
ไม่ใช่จริง
ที่เดียว
ไปครึ่งแมปเลยสัตว์หูโอ้โห
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะขวาที่เดียว
ตอนนี้ฟ้า
โดดขวาลงตีเลยลงตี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  ตีเลยลงเรื่อยตีหนึ่ง มันอยู่ซ้ายหมดเลยเราเล่นลงตีขึ้นลานตะกี้ได้
ขึ้นตัวใช่
รีบฟาร์มลงตีรีบขึ้นแล้วนะใครก็ได้ขึ้นไปคนหนึ่งก่อนอ่ะ เบอร์สองเบอร์สองนัดขึ้นไปเลยคนหนึ่งอ่ะลานตะกี้
โอเคโอเคโอเค
แต่ระวังระวังทุ่งหญ้านะ
ใช่
ขึ้นไปนั่นไว้ก่อนเนี่ยนัดฟาร์มข้างบนอ่ะแล้วก็ฟาร์มขึ้นไปอ่ะ
โอเคโอเค
มันไปซ้ายหมดเลยขวาไม่มีขวามีแค่ลงเรื่อยอ่ะ
มีรถสปอร์ตหนึ่งคันนะ เอ้ยพี่เดี๋ยวพี่ฟาร์มร้อยน้องแล้วผมเข้าไปฟาร์มไหนเองผมมีสปอร์ต
เออขับไปฟาร์มเลย เอาเลยเอาเลย มารับพี่หน่อยมารับพี่หน่อยลักซี่มารับพี่หน่อย
ไอ้วอลใครอ่ะ ไอ้วอลใคร
เดี๋ยวผมฉีดให้แล้วผมฉีดกับพี่นี่ฮะ
ไอวอพี่ไอวอพี่
โอเคโอเค
ชิดไว้ก่อนชิดไว้นะเดี๋ยวพี่ค่อยดันเข้าไปมี snipe ด้วย มารับพี่หน่อยออกใต้เนินมาน่ะ เฮ้ย
มันดันมา
เฮ้ยพี่รีบดันไปเลยพี่ฟังเนี้ย
หลังเข้าเฮียหลังเข้า
ออกออกออกผมไปรับได้ปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผมครบให้
มาเลยมาเลยมาจิ้มกับพี่เลยมาจิ้มกับพี่เลย
ดาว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 
สวยสวยมาดิ
เฮ้ยพี่น้าเรา
ใจเย็นใจเย็น
ลักซี่ไปทิมเลยลักซี่ไปทิมเลยไปทิมเลยน้องไปสอนเพื่อน
เฮ้ยน้าเราฝ่าล่างเขามาละ
ไปทิมเลยขับไป
โอ้ยรถแม่งช้า
เฮ้ยจะดาว
ทิมเพื่อนเลย
จัดเลย
พี่ตัวเนี้ยดาวสวยเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
ดาวดาว สวยสวยไปทิมไปทิมไปทิม
กำลังไป
ดาว
สวยเลยตัวเดียว
สวย
เล่นก่อนแล้วก่อนยื้อ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยพี่ตัวเดียว
โอเคครับวันนี้พี่ก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ TH Shop นะครับผมก็สำหรับใครที่เติมเกิน 200 บาทเพิ่มโอกาสสุ่มได้ของ rare 20%เลยนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่เติมเกิน 200 บาทแล้วสุ่มไม่ได้อะไรเลยนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับ 10,000 เพชรฟรีๆเลยนะครับผมนะ ก็ สุ่มของรางวัลครับก็มีเกมให้เลือกเล่นมากมายนะครับผม ก็นี่ครับมีทั้งสุ่มบัตรสร้างห้องนะครับผม ของรางวัลใหญ่ก็ 50 ใบนะครับผมนะบัตรสร้างห้องโอเค ก็มีสุ่มเพชร Free Fire นะครับของรางวัลใหญ่ก็ 5,000 เพชรนะครับ ก็สุ่มของ rare นะครับผมของ rare ที่เจอก็คือท่าปักธงนะครับก็มีชุด หมวก F อะไรต่างๆนะครับ ของหายากนะครับผมก็มีท่าปืนนะครับท่ามังกร AK มังกรด้วยอันนี้คือสุ่มท่าทางสุดหายากนะครับมีท่ามังกรฟ้าแล้วก็อะไรต่างๆมากมายครับท่าปักธงท่าบูย่าโหเยอะไปหมดเลยครับผม โอเคครับวันนี้ผมเติมมา210เครดิตนะครับวันนี้นี่ครับผม โอเคครับมาก็มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับเกมแรกได้ไหม ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยไม่ได้รับรางวัลนะครับมาเกมต่อไป เฮ้ย เฮ้ย ท่าพื้นไม่ใช่ เอ้ยท่า MP40 สวยเลยครับผมใครที่ได้นะครับผมก็ ทักไปทางเพจ Facebook เลยนะครับผมนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากสุ่มนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม
ตรงไหนตรงไหน
นะข้างในบ้านมันชุบยุเขาเลยยันเลย ข้างในไอ้วอ มันจะลากคิวผมเนี่ยต้องรีบเอาตัวเนี้ยพี่ข้างในเนี่ย
จะดาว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 
พี่มี ในวอในวอในวอตัวเดียวในวอ
ดาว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 
ไอ้วอไอ้วอ
หลังดาว
สวยสวยชุบโยชุบโยชุบโย
นี่ตัวเดียวเล่นก่อน
ดาวดาว
อีกตัวท้ายตัวท้าย
หลัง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 ตัวเดียวหลังตัวเดียว
เล่นก่อนเล่นก่อน
เจ็บ
สวย
เล่นเลยเล่นเลย
ตายตายหมดตายหมดมาดิ
สวยชุบ
เออ
ชุบได้เปล่าชุบได้หมาจัดเฮียเนี่ยทีมซ้อนดีจัดเลยแม่งลักซี่สวยน้องแม่งกูแบบหมดเฮียอะไรหมดทุกอย่างอะเมื่อกี้จริง
โหพ่อแม่งเอ้ยตอนนี้ผมไม่มียาเลยวะ
ยา9ว5ยา 9ว5
เอ้ย ผมขอยาหน่อย
ยา10ยา 10เมาเมาน้อง
ยาหกไอวอห้า
ข้อยาเออนะข้อยาใครมีมาให้ผมหน่อย
เมาหน่อยเมาหน่อยเมากับพี่หน่อยพี่เล่นสอง
เรา เข้าฉาได้เลยไม่ต้องกลัวไอ้พวกนั้น
ผมมี
ไอวอ 10กว่าลูกอะไอวอ10กว่าลูกอะ
มันไล่ มา
สวยสวยสวย
ไอวอเหรียญมาเมาเหรียญแรกไอวอ
มามามา
เฮ้ยพี่ใครมีกระเป๋าให้ผมได้บ้างปะผมไม่มีกระเป๋าเลยกระเป๋ามัน
เมาเหรียญแรกไอวอ แลกให้แลกให้แลกให้ฟังพี่
สวย
ฟังพี่ฟังพี่เยอะฟังพี่เยอะ
มา โยนยาให้ผมละ
ตาโนต
เนี่
สวย
ตาโน
ยยา
ขอไอออนหน่อย
เหรียญเนี่ยเหรียญเอาเหรียญไปแลกเอาเหรียญไปแลกหน่อย
สวย
ทิ้งเหรียญไปแล้วอ่ะ
ผมแลกไอ้บอลไว้นะ
ตาโนขอไอออนหน่อย
เนี่ย เอาไปเอาไปเอาไปทิ้งเหรียญไปแลกแล้ว
ใครมีขาตั้งปะ
อ่านวงมีปะ
เฮ้ยผม ขาตั้งผมเห็นอยู่
ไม่มีเลย
เฮ้ยอ่านวงหมีอ่านวงหมี
เนี่ย
เล่นนี่ก็ได้พี่
เฮ้ยเราเล่นถนนได้นะเราเล่นถนนได้
ใช่ใช่ถนนได้นะ
แต่ว่าต้องมีคนไอ้ดูล่างไว้ด้วยอ่ะ
นัดจอดนัดจอดนัดจอดไว้น้อง
ผมว่าวงจบนี้นะ ความคิดผมนะ
เดี๋ยวผมดูหลังให้เพื่อน
ผมว่าวงจบตรงนี้นะ
เพื่อนเดี๋ยวผมดูหลังให้
โอเค
เดี๋ยวผมเล่นหินนะ
อย่าลึก
พี่ถ้าดูล่างพี่ถ้าดูล่างต้อง
อย่าห่างเยอะนะ
มีตัวเนี่ย
เล่นป๊อป
เนี่ยมีตัวตรงเนี้ยเฮ้ยรถมาหาพี่ว่ะรถมาหาพี่
ใช่ใช่
มันทิ่มว่ะ
ยุ่งไหนพี่ยุ่งไหน
มันทิ่มว่ะมันทิ่มว่ะเฮียมันทิ่มว่ะ
ผมโคก็ได้
รอยิงฟรีรอยิงฟรี
โคตรเจ็บอะเจ็บอยู่เจ็บอยู่
จ่อเลยจ่อจ่อโคโน่จ่อโคโน่
จอยวอเลยไอ้จอยคนโน้นเลย
จับคนโน้นหน่อย
จ่อโคโน่ จ่อโคโน่หน่อยจ่อโคโน่หน่อย
จอยแล้ว
โดน90โดน90โดน90
ดาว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 
ดาว สวย
มีอีกปะ
มี
มี
อยู่ไหนพี่อ๋ออยู่ฝั่งนี้เอ้ยสาม
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยสองตีสองตี
เอ้ยพี่ถอยมาพี่นะพี่หลักซีถอยมาเล่นเนินนี้เนินผมนี้
ถอยมาถอยมา
เล่นเนินนี้
ถอยมาหลักนี้
มันอยู่บ้านไม้ด้านล่างนะเพื่อน
ใช่เดี๋ยวเรารอยิงฟรีต้องมาตีพี่นัทพยายามถอยมาเอ้ยเกมโคไปพี่นัทระวังมันโดนยิงกด
เนี่ยมาเล่นหน้าผามาเล่นถนนหน้าผาเนี่ย
ใช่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 
ได้
เฮ้ยบ้านฟางเล่นได้ปะวะบ้านฟางเล่นได้นี่
สวย
เราต้องลงเลยอะพี่
ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบเข้าวงไม่ต้องรีบเข้าวงเรารับล่างรับล่างรับล่างคิวดีว่า
ไม่ต้องรีบอ่ะ
โอเค ได้ได้
เดี๋ยวพวกเคลียร์ล่างดีว่า
เฮ้ยหลังตีกันหลังตีละหลังตีกัน
ใช่ล่างตีกันเรายิงฟรีได้เลยจบเราไม่ต้องรีบเข้าเลย
เอาดิเอาดิรอตีหลังรอตีหลัง
เนี่ยเรารอรับล่างเห็นปะ
ผมอยู่หินนะ
ที่เนี้ยเราต้องเอาคิวได้
มันตีกันอยู่มันตีกันอยู่
ไม่ต้องดันเขาไปนะเรายืนค้ำ
ไม่พี่ไม่ได้ดันพี่เล่นตรงนี้พี่เล่นตรงนี้
สวยพี่
ใช่ใช่ใช่
พี่เล่นได้พี่เล่นได้
ผมก็เล่นได้ผม
ยืนค้ำอ่ะเห็นปะ
เล่นได้
มันเป็นทางที่เรายิงฟรีแน่ใช่ไหมถูกไหมฝั่งเนี้ย พี่เล่นยิงฟรีกันนะแล้วผมรับฟ้าให้
ดาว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  เจาะเจาะเจาะ
เล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวรับฟ้าให้เดี๋ยวรับฟ้าให้
ไอ้วอล สวย
สายเข้าสายเข้า
ไหลเข้าเหรอ
สายบนน่ะเหรอ
ไม่สาย
ไอ
อ๋อ
ข้างล่าง
ดอปไอดอปไอดอปไอดอป
สายล้าง
เฮ้ยพวกเองโขกข้างบนน่ะ
เอ
เล่นข้างบนเล่นข้างบนเอ้ยเล่นข้างล่างไม่ได้แล้ว มันอยู่บ้านฟางอ่ะมันต้องมีที่บ้านฟางอ่ะ เข้าหาทางเข้าอ่ะ
อุ้ยผมเจ็บอ่ะเกือบดาวอ่ะ
เรา รับล่างก่อนพี่เฮ้ยมันยิงผมแล้วมันเห็นผมแล้วเดี๋ยวเราเล่นเนินฝั่งนู้นเลยเราออกสุดออกสุดออกสุดเลย
มาตามมา มาตาม ออกสุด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 ตามมาออกสุด
ผมยิงกดหลังให้อยู่ไปเลย
พี
เดี๋ยวหลังยิงฟรี่
นัทเอารถไปเลยเอารถไปเลยออกสุดนู้นเลย
ออกสุดออกสุดอย่าวาง
ใครมี
มีตีเหรอพี่
กระสุนเยอะปะ
ผมยิงหลังอยู่ผมยิงหลังให้อยู่
พี่นัท ออกได้ไหมเนี่ย
หลังดาว
สวย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยนัดเชื่อพี่มาเล่นสี่มาเล่นสี่มาเล่นตรงนี้ดีกว่าเนี่ยบ้านฟางมีตัวระวัง
เตรียมตัวเร็วมาลงพร้อมกันลงพร้อมกันเร็ว
ได้คิวแล้วหนึ่งได้คิวแล้วหนึ่งนะ
ลงเลย ไอ้บอมีก็ดันนะไอ้บอมีก็ดันไม่ต้องกลัวเปลือง
สวย เอ็ดป่ะเต็มหัวเลย
ผมดาวแล้วผมไม่ไหวโทษเพื่อน
โอ้โหไม่ไหวว่ะพี่โดนดักวง หมดป่ะ พี่หลอกตีไม่ต้องเข้าแล้วปล่อยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีสุดแล้วสู้สู้ได้
ปล่อยเราถือว่าดีแล้วแต่เราโดนในนี้ใช่ พี่หลักทีไม่ต้องรีบเลยพันยาเลย พี่อยู่นี่แหละมันน่าจะตายใจก็ได้ พันยาเอาต้องเพิ่งรีบเข้าพี่
อยู่
เริ่มมาสักต้องป้องพอ
ฟังไหนดีฟังไหนดี
สายเนี่ยสายพี่สายเป็นมอบเลย ออกเลยเออสวยพี่เป็นละไปใต้ต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้ได้ รอเนียนนะเนี่ย
ไอ้วอมีปะไอ้วอตั้งทิ้งไปเลยไม่ต้องกลัวเปลือง
ใช้หมดเลย
ต้นไม้เล่นต้นไม้เล่นต้นไม้เล่นต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้หลังนั่งไว้นั่งไว้สวย
สวย ปัญญาไปปัญญาไปอย่างเดียว สู้
ไอวอลหมดยัง
เฮ้ยมันเอาแล้วไม่ต้องยิงนะพี่ไม่ต้องยิงนะพี่
หมดแล้วหมดแล้ว
LUXZY ไม่ต้องยิงนะมันเอาฝั่งนู้นละ
เราต้องเนียนซ้ายอ่ะซ้ายอยู่ในวงดูซ้ายดิดูซ้ายดิดูซ้ายดิ
ตัวพี่หลักซี่ขยับไปขยับเลี่ยมสายไปหน่อยก็ได้เออยิงฟรีได้ปะเพื่อไม่มีตัวล้ม
เฮ้ย ต้องหินเล่นได้ต้องหินเล่นได้ต้องหินเล่นได้น้องปล่อยมันปล่อยมัน
ใจเย็นใจเย็น เราใจเย็นเราใจเย็น
ไม่ได้ปะต้องเอาฝั่งนู้นละต้องเอาฝ้าละ
ใจเย็นไว้
ต้องเอาฝ้าละ
มันไม่เห็น
นอน
ไอ้บอลมีปะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
กดนอนกดนอนกดนอน
นอนไปแล้ว
ไม่ได้ละ
ไปเปิดมันไม่ได้ละสวย
เฮ้ยเต็มตีดูเฮ้ยตีมจีสวย
เฮ้ยดูมันดูมัน
ตีมจีสวยตีมจีเอาเยอะ
เอาเยอะเอาเยอะหน่อยเอาเยอะหน่อย ทำดีแล้วทำดีแล้ว
ทีมจีเอาเยอะ
ไป
ทีมจีเอาเยอะ
เฮ้ยสี่เอ้ย3-2กลัวอะไรวะเดี๋ยวตี
เขาเอาชัวร์ไง
มาแล้วอ่ะเอาแล้วอ่ะ
น่าจะ MG อ่ะ น่าจะไส้ก็ MG ดูทรงละ
ไหว MG หรือเปล่า
MG จริงด้วยนะดูทรงพวกมะ เปอร์เซ็นต์ MG น่าจะมีอยู่ ยังไม่บอกชื่อเลย
ที่เท่าไหร่วะเราได้ที่เท่าไหร่วะ
เฮ้ยที่หกได้อยู่ ได้อยู่
ที่หกที่หกเหมือนเดิม